หันหน้ามาหาแม่จ๋า เอ้า
ขี้เกียจเดินแล้วสินั่งโยกเยก ขาเลอะหมดแล้ว เดี๋ยวก็กลิ้งลงไปข้างล่าง โยกเยกเอ้ย แอบดูน้องแอบดูน้องในท้องเหรอคะ อยากได้น้องปะ มิว อยากได้น้องเหรอคะ แอบดูน้องใหญ่เลยค่ะ แอบดูน้องในท้องนะคะเพราะแม่เคยบอกว่ามิวเคยอยู่ในท้องน้องก็เลยสนใจมาก หวงของกินด้วยอ่ะ โอ้โหถ้ากินหล่อน อ้ายไม่ได้กินแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะมีสองอันทิ้งไปเลยค่ะ เอาอันใหม่ ไม่ตก
เอาไปให้มอลลี่กิน
พี่มินนี่ก็อดสิ
นี่อด
ต้องพาพี่มินนี่ไปซื้อใหม่นะคะ ค่ะ แอบดูน้องอีกแล้ว แอบดูน้องในท้องอีกแล้ว สงสัยอยากได้น้อง